ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไม่เคยมีใครโดนล่อไปสี่ลูกและจะกลับมาต่อให้จะได้เล่นในบ้านเหมือนอย่างบาร์เซโลนาก็ตามโค้ชบาร์เซโลนาพูดบอกว่าเราโดนเขายิงสี่เรายิงเขาหกได้ส่วนเนย์มาร์สุดยอดซูเปอร์สตาร์ของบาร์ซ่ามีคำของเขาบอกว่าตราบใดก็ตามมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราลงสนามด้วยความเชื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็บาร์ซ่าต้องยิงห้าลูกนะครับแค่สามนาทีครับแฟนๆเกือบแสนได้เฮลุยส์ ซัวเรสกองหน้าอุรุกวัยจัดไปบาร์ซ่านำ หนึ่งศูนย์ นะครับต้องขออีกสี่ประตูฮะแล้วก็ก่อนจบครึ่งแรกสี่นาทีผู้เล่นปารีสในชุดขาวทำเข้าโกตัวเองจบครึ่งแรก สองศูนย์ ครับครึ่งหลังบาร์ซ่าต้องการอีกสามลูก แล้วก็เปิดครึ่งหลังมาเพียงแค่ห้านาทีเลโอเนลเมสซี่นะครับกองหน้าอาร์เจนซัดจุดโทษเป็น สามศูนย์ เป็นประตูที่สิบเอ็ดในรายการแล้วก็นำเป็นดาวซันโวบาร์ซ่าขออีกสองลูกจะชนะเลยแต่แต่แต่นาทีที่หกสิบสองครับปารีสมาได้ประตูทีมเยือนสุดสำคัญจากเอดิสันคาวานี่กองหน้าอุรุกวัยครับปารีสไล่มาหนึ่งต่อสามเท่ากับว่าประตูรวมปารีสนำไปห้าต่อสามบาร์ซ่าเหลือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต้องยิงอีกสามลูกนะครับแล้วก็ปารีสก็อุดอุดอุดจนเหลือแค่สามนาทีสุดท้ายบาร์ซ่าต้องการสามลูกนาทีที่แปดสิบเจ็ดเนย์มาร์ตัวรุกบราซิลปั่นลูกนี้เข้าไปไล่มานะฮะคุณผู้ชมครับสกอร์รวมสี่ต่อห้ายังต้องการอีกสองประตูครับเหลือเวลานิดเดียวนะครับแต่ว่านาทีสุดท้ายบาร์ซ่ามาได้จุดโทษแล้วก็เป็นเนย์มาร์ยิงลูกนี้จะเข้าหรือไม่ครับ ห้าหนึ่ง นะครับสกอร์รวมห้าต่อห้าแต่ยังไม่พอครับถ้ายังยิงเพิ่มไม่ได้บาร์ซ่าจะตกรอบนะครับและวิสุดท้ายของเกมบาร์ซ่าดันขึ้นมาทั้งทีมครับและเป็นทางด้านเซอร์จิโรเบร์โตนักเตะชาวสเปนครับหกประตูต่อหนึ่งครับบาร์ซ่ายิงสามลูกในแปดนาทีสุดท้ายเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้อย่างสุดอลังการงานสร้างเขาแข่งกันมาหกสิบสองปีบาร์ซ่าเป็นทีมแรกที่นัดแรกโดนไปสี่ลูกแต่นัดที่สองกลับมาพลิกนรกเป็นสวรรค์เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้แบบหัวใจวายนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ